สำหรับท่านประธานสงฆ์ในวันนี้นะครับก็คือพระครูสังฆรักษ์รังสฤษดิ์อิทธิจินตโค ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนะครับและคณะสงฆ์หนึ่งร้อยสิบเอ็ดรูปนะครับได้มาเป็นเนื้อนาบุญในเช้าวันอันสดใสแบบนี้นะครับให้เราได้สั่งสมบุญกันตั้งแต่เช้านะครับในวันนี้เราก็เป็นบุญพิเศษของเรานะครับก็จะได้เอาข่าวบุญนี้ไปแจ้งให้กับบุคคลที่เรารักเราปรารถนาดีเชิญท่านเจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่านนะครับได้น้อมนำอาหารที่มาใส่บาตรในวันนี้ขึ้นจรดเหนือศีรษะและกล่าวตามกระผมดังต่อไปนี้นะครับ สุทินนัง วะตเมธานัง อาสวัคยาวหัง ง่ายๆนะครับว่าตึกห้าห้าห้านะครับราชดาเหม่งจ๋ายอพาร์ตเมนต์นะครับ ก็ ถ้าจะพูดกันก็คือทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับก็เปิดอาคารด้วยการตักบาตรนะครับท่านใดที่อยู่ในบริเวณนี้มีญาติพี่น้องที่รู้จักก็ชวนกันมาพักอาศัยมาอยู่ได้นะครับก็รับรองว่าที่นี่นะครับสะอาดสะดวกปลอดภัยแล้วก็มีก็เป็นที่ประชุมชุมนุมของผู้มีบุญนะครับ เวลาที่มีกิจกรรมมีงานบุญเราก็ก็จะมาพบเจอปะเจอเจอกันในบริเวณแห่งนี้นะครับ แล้วก็เดินทางไปมาสะดวกสบายนะครับถนนก็กว้างเกือบจะ สองถึงสาม เลนนะครับก็เดินทางสะดวกเข้ามาจอดรถเข้ามาพักค้างสะดวกนะครับ